สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Inside Story ในช่วงซอกแซกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ใครก็ตามที่เป็นพวกมนุษย์เงินเดือนแบบซาร่าแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าซาร่าจะพามาซอกแซกกันถึงกองภาพยนตร์เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะคะ ที่เห็นวันนี้เนี่ยแต่งตัวมาเต็มมีหมงมีหมวกเนี่ยเพราะว่าในวันนี้นะคะเขาจะถ่ายซีนที่เป็นงานปาร์ตี้ก็เลยต้องจัดเต็มนิดนึง อยากรู้ว่าปาร์ตี้ของเขาจะสนุกขนาดไหนเนี่ยตามไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณประจักษ์
สวัสดีครับคุณวนิดาครับ
อ๋อต้องต้องถอนสายบัวด้วยนะคะ
ครับผมต้องตะเบะครับ
อ๋อ
ท่านคุณประจักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะแอบถามพี่ติ๊กดีกว่าค่ะ เพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นยอดมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะพี่ติ๊กคิดว่ายอดมนุษย์เงินเดือนนะคะสิ่งแรกที่เขาอยากจะบอกกับเจ้านายเขาเนี่ยเขาอยากจะบอกหรือว่าอยากจะขออะไร
ค่ะ ขอโบนัสปลายปีเยอะๆครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่ทุกคนทำครับ เพราะว่าทุกๆคนทำก็เหมือนกับว่าพยายามขยันขันแข็งต่างๆนะครับ ก็นอกจากเพื่อเงินเดือนแล้วก็เพื่อโบนัสด้วยนะครับ เจ้านายเห็นงานดีได้เงินเข้าบริษัทมากๆ เพราะฉะนั้นการปันผลก็ต้องมากตาม
และตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่กับนางเอกน้องใหม่ซึ่งเป็นนางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คิดว่าสิ่งไหนที่มนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราเนี่ยอยากจะขอจากเจ้านายของเราเป็นสิ่งแรก
โบนัส
โบนัส จริงๆ ปกติเป็นพนักงานเงินเดือนหรือเปล่า เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเปล่า
เป็นค่ะเป็นปกติพนักงาน
เคยได้ไหมคะโบนัสเนี่ย
ก็ได้บ้างอะไรบ้าง
ก็เนี่ยก็ลองขอผ่านกล้องดูแล้วกันค่ะ ขอเลย
ก็ถ้าเกิดดูอยู่นะคะก็ช่วยช่วยส่งเคราะห์พนักงาน
ที่จริงไม่อยากจะพูดเท่าไหร ว่าเธอควรขอบใจฉัน ที่ยังเฝ้าทนอยู่เพื่อเธอมาก็ยังไม่ไปไหน
ป้าเวียนหัว
พวกยอดมนุษย์เงินเดือนนะคะ เวลาที่เขาอยู่ในออฟฟิศแล้วเจ้านายไม่อยู่เขาจะทำอะไรกัน
เออผมว่าตอนนี้คงเป็น Facebook มั้งครับ <laughs>
จริงหรือเปล่า
เพราะผมว่าพอเวลาคนที่นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะอะไรมากๆเนี่ย แล้วก็เอ่อเกิดงานที่ที่ซ้ำซากจำเจอาจจะมีการเครียดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการหาอะไรสิ่งแปลกๆใหม่ๆ การท่องในโลกกว้าง มีเพื่อนฝูงต่างๆมากมายเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขาผ่อนคลายก็ได้ แต่ผมว่าน้อยๆเพราะเดี๋ยวงานไม่เดิน
และตอนนี้ซาร่าก็อยู่กับเต๋าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
แอบถามนิดนึงว่าในเรื่องรับบทเป็นใคร
อ่ารับบทเป็นจือครับผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ซื่อแล้วก็ ใจไม่สู้งานแล้วก็ฝึกงานเนี่ยไม่ผ่านโปรสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแบบจะเป็นตัวก่อปัญหาในบริษัทออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พวกมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เขาชอบเอาเวลางานเนี่ยไปทำอะไรกันมากที่สุด
เออเรื่องนี้ผมก็ขอเดาแล้วกันนะเพราะผมไม่ทราบเหมือนจริงๆนะ Facebook อ่า
Social Network
social network อะไรอย่างงี้ครับผมบางที่บางบริษัทเนี่ยเขาจะติดป้ายแบบว่า no Twitter no Facebook no internet อะไรอย่างงี้เลย
และติดป้ายไว้เขาทำกันไหมเต๋าคิดว่า
ผมคิดว่าก็จะอาจจะทำบ้างหรือว่าเจ้านายมาถึงจะแอบแอบถ้าเจ้านายไปก็แอบเล่น <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เวลาที่เจ้านายไม่อยู่เจ้านายเผลอเขามักจะแอบทำอะไรกันบ้างคะ
อย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องแอบไม่ทำงานค่ะ อาจจะแบบพักอะไรเงี้ย เล่นเกม้แชท
แอบอู
Facebook เพราะว่าบางทีมันเครียดไง
แล้วตอนนี้ซาร่าก็อยู่กับพี่ต้นหอมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้นหอมค่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะ
เอ่อในเรื่องรับบทเป็นผู้หญิงอายุสามสิบกว่าๆอุ๊ยตายไม่ใช่ค่ะวันนี้เป็นซีนแบบว่าปาร์ตี้บริษัทแล้วเราแต่งชุดแฟนซีบังเอิญว่าเราแต่งหางเครื่องขึ้น
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่หางเครื่องแดนเซอร์เหรอคะ ก็เลยต้องเป็นหางเครื่องวันนี้
ก็เลยให้เราเป็นหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต้นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
จริงเหรอคะเต้นเต้นแบบ step ให้ดูแบบสักสองแปดสามแปดได้ไหมคะ
นิดหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะเอาแบบไม่ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงอ่ะ พอดีกว่าค่ะคิดว่าถ้าซาร่าไม่ห้ามพี่ต้นหอมคงไม่หยุดเต้น ในฐานะที่แบบรับบทเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งใช่ไหมคะพี่ต้นหอมคิดว่าเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนหรือเปล่าคะในการทำงาน
ค่ะ โอ้ตอนที่มาเล่นเรื่องนี้เลยรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เงินเดือนทำงานทุกวันเพื่อโบนัสโบนัสโบนัสคือเพิ่งรู้เลยว่าชีวิตคนออฟฟิศโบนัสสำคัญมากนะคะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้โบนัส
สิ่งไหนที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยอยากจะขอกับเจ้านายของเขามากที่สุดเป็นสิ่งแรกเลยนะ
มนุษย์เงินเดือนแหละครับที่อยากจะขอกับเจ้านายนะครับผมว่าโบนัสโบนัสต้องแน่นอนที่สุดก็คือโบนัสนั่นเองครับสิ้นปีก็คือโบนัสนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า ชุบชีวิตเขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งจากทำงานทั้งปีอะไรเงี้ยถ้าได้โบนัสมาก็แบบฟื้นขึ้นมาอะไร
ตอนนี้ค่ะซาร่านะคะเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยซาร่าต้องบอกเขาว่ารู้สึกอิจฉาเขามากถ้าอยากรู้ว่าอิจฉาเพราะอะไร ตามไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี
แอบเห็นเมื่อกี้อิจฉาคุณป้ามากๆเลยค่ะเพราะว่าคุณคุณป้าได้เต้นรำกับพี่ติ๊กด้วยอะ
งานเต้นรำเมื่อกี้นี้เล่นเอาสาวๆนี่อิจฉากันเป็นแถวเลยนะคะ
ซาร่าก็อิจฉามากค่ะเพราะว่าอุตส่าห์แอบมีมงกุฎเหมือนคุณป้าแล้วแต่ว่าพี่ติ๊กเขายังไม่ชายตามาแลเลยอะค่ะ เคล็ดลับในการที่จะบอกพวกมนุษย์เงินเดือน ให้ใช้เงินจากต้นเดือนยังไง
ค่ะ
ให้ไปถึงปลายเดือนให้ได้
พี่ว่าต้องใช้ชีวิตพอเพียงค่ะ ต้องประหยัดนิดนึงนะ บางทีของฟุ่มเฟือยบางอย่างไม่จำเป็น อย่างเช่นอ่ะสาวๆอย่างเราใช่ไหม
กระเป๋าเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่า
ถ้าอันไหนไม่จำเป็นก็ก็ไม่ต้องใช้ดีกว่า น่าจะประหยัดเงินได้เยอะเลย
ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมันจำเป็นทุกอย่างเลยนะคะพี่ว่าจำเป็นค่ะแต่ว่าเออไม่จำเป็นจะต้องมีหลายใบก็ได้
เออวะเออนะ
สุดท้ายให้พี่ติ๊กฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ขอฝากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับในเรื่องนี้ผมเป็นมิสเตอร์เป๊ะแมนครับ ทุกอย่างเป๊ะหมดในเรื่องชื่อปั้นครับ ก็น่าจะได้ชมกันในช่วงปลายปีนี้ครับ
แหมเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยซาร่าพามาซอกแซกหลังกองแบบนี้เนี่ยเล่นเอาเหงื่อตกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เคล็ดลับดีๆในการใช้เงินจากเหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนกันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาซอกแซกกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยลืมของค่ะ อุตส่าห์ได้รางวัลของเขาสักที